สวัสดีครับ วันนี้เรามาลองเล่นสูตร VLOOKUP กันนะครับ VLOOKUP ไอสูตรที่จับคู่ตัวเลขที่เหมือนกันนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ คือตอนนี้เนี่ยผมมีตัวเลขนะครับ ตัวเลขเนี้ยอยู่ นะครับอยู่ 17 หมายเลข แต่ทีนี้ผมอยากได้ข้อมูลจากฝั่งนี้ครับ ก็คือข้อมูลฝั่งนี้มันเยอะนะครับ เยอะมาก ประมาณ 2,800 2,840 ตัวนะครับ ทีนี้ผมขี้เกียจ ค้นหาทีละตัวเลยนะครับ ทีนี้เราก็ไม่จะมาใช้สูตร VLOOKUP นะครับ เราก็เลยเท่ากับ VLOOKUP นะครับ แล้วก็เราจะให้มันหาเลขมิเตอร์นี้ครับ 16472010153นี่ครับเราก็คลิกหนึ่งครั้งแล้วก็คอมมานะครับ ทีนี้ ผมอยากให้มันหาที่คอลัมน์ F นะครับเนี่ยครับก็คือเลขมิเตอร์มันอยู่ฝั่งนี้แล้วก็คลิกคุมเราจะหน่วย เอาของเดือนมกรามาครับคลิกคุม แล้วก็คอมมานะครับ ทีนี้เราจะหา ช่องที่2ก็คือมกรานะครับ ว่าตัวเลขนี้นะครับ ตัวเลขของมกราเนี่ย ของหมายเลขนี้มันเท่าไหร่นะครับ เราก็คลิก2นะครับ ทีนี้แล้วก็คอมมา0ก็คือให้มันเช็ค มีหรือไม่มีนะครับ ก็คือคลิกที่0ไว้เลยครับ เอาชัวร์ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ enter นะครับเนี่ยครับตัวเลขมาแล้ว นะครับ แล้วก็เราก็ลูดลงมาเลยครับ สูตร เนี่ยนะครับมาแล้ว นะครับสูตร VLOOKUP ครับ นะครับ ก็คือสูตรนะครับ VLOOKUP สูตรมันก็จะประมาณนี้ครับ นะครับ ง่ายนิดเดียวครับ ลองไปทำดูนะครับ V เท่ากับ VLOOKUP I3 I3 ก็คือตัวเลขตัวนี้นะครับ I3 ส่วน F ถึง G ก็คือตัวนี้ครับ ให้เราให้เช็ค F ถึง G แล้วก็2นี่ก็คือ ให้มันเช็คที่ลำดับที่2คอลัมน์ที่2ครับ ก็คือมกรา แล้วก็0ก็คือให้มันเช็คว่ามีหรือไม่มีครับ ครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ สูตร VLOOKUP ครับ ลองไปเอาไปทดลองใช้ดูครับ ประหยัดเวลาได้เยอะมากครับ